คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บันแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจะสัญญาหรือยัง
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้อง เมื่อนี้เฮาก็มาให้กำลังใจทีมงานประถมเฮามาศึกษาดูงานเนาะพี่น้องศึกษาดูงานหลายๆคณะนะครับผมช่วงนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนครับพี่น้องเต้ยล่าแล้วครับผมพี่น้อง เต้ยล่าของปฐมนะครับ ก็ถือว่าคนหลายเติบครับพี่น้อง อำเภอสาสขันหรือว่าอำเภอใหม่นะครับผม ถือว่าเป็นหมอลำหมายเลขหนึ่งที่ดีครับพี่น้อง สมคำลำลือพี่น้องได้มาเบิ่งกับหูกับตาแล้วบัด สมกับเป็นหมอลำหมายเลขหนึ่ง สมกับเป็นหมอลำหมายเลขหนึ่งอีหลีครับพี่น้องครับสุดยอดครับพี่น้อง เมื่อนี้ไม่กำลังใจพี่สาวครับผมพี่แพรวาพรพิมลนะครับผม ครับพี่น้องครับบัดนี้เฮาก็สิเข้าไปหลังฮ้านเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิไปอ่อนอัว เฮาสิไปอ่อนอัวหลังฮ้านแล้ว หมอลำบ่เลิกแต่เว็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้เฮาก็มาเห็นแล้ว อันช่วงอันถ่ายวิดีโอมันสิมีปุ่มอันถ่ายรูปกดให้ข้อยแหน่เด้อ
ไปที่ไปหาผู้ใดก่อน
หาอัน หาที่รัก มาเนาะเนี่ย เออเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้
กำลัง
มาแต่งตัวเซ็กซี่เด้มา
มาโป
ขอบพระไทยเพคะ
เห็นขึ้นห้านเนี่ย ก็มาเห็นขึ้นเต้ล่าสนอก
สิไปขึ้นยังในท่านว่าสิมาเปลี่ยนสุดเขาเป็นลงแล้ว
โอ้
อะไรเนาะ
ให้อยู่นำนี่ได้แม่เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
สิมาอยู่นำนี่
มาเด้อมาปีหน้ามาเด้อ
นี่ล่ะสิมาฝากเนี่ยฝากตัวแล้วเนี่ย
เออมาฝาก
สิมาสมัครตลกได้ไหม
สิมาสมัครตลกได้บ่เป็นได้พระเอก
รับปากมาเด้อ เออนี่เราตลกแห่งใดเงินดี มามามา ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ นี่ใกล้สิปิดวงแล้วพี่นาฟ้าไหม
โอเคครับแม่เดี๋ยวผมไปหาไอ้เด่นนะ
โอ้จ้าจ้าจ้าไปเจอกันเด้อ
สวัสดีครับ มันถ่ายไม่ได้ไหมแกโป๊อยู่
นี่ล่ะครับพี่น้องหน้างาน หลังเวทีมื้อนี้ ว่าแม่นดำนาพู้นเดะพี่น้อง วงประถม ใจสู้คักครับพี่น้อง
ป้าป่ามาลุกฉันก็เลยไม่มา
เบิ่งพี่น้อง นี่ล่ะชีวิตหมอลำ
บ่ได้หอดรับบ่ได้บ่ได้
บ่ต่างกันแต่ละวงครับพี่น้องครับ
บ่ได้วางสีเลย
นี่ครับพี่น้องครับ เราก็พาพระเอกนิกกี้มาหาพี่ชายนะครับผม พี่เบนซ์ มารุตครับพี่น้อง
พ่อเป็นไพ่มาอยู่กับพี่
นี่พ่อดิษนะครับพี่น้อง
พี่พ่อไปป้าแล้ว
ครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็กำลังสิมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้หมอร้องหมอลำพากันฟ้าวเก็บของเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เลิก เที่ยงคืนสิเข้าเลิกตีหนึ่งพอดีครับพี่น้อง ตำรวจเพิ่นสั่งเลิกเนาะครับพี่น้อง หมอลำบ่อยากเลิก
บอกว่าอยู่ขั้นท้ายยังผมไม่
นะครับพี่น้อง โอ้ สาววาสนาก็มาตอนนี้พี่น้อง <laughs> อืม
แม่สุภาชัย
ครับพี่น้องครับ หลังจากหมอลำเลิกแล้วเราก็นี่ล่ะพี่น้อง มาหิวอะไรก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นพี่น้อง บัดนี้เราสิมา วิจารณ์ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ เดี๋ยวมาศึกษามื้อนี้พี่น้องประถมครับพี่น้องครับ หลังจากมาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ก็ถือว่า ประถมก็คือประถมอีหลีครับพี่น้อง สุดยอด สมกับหมอลำหมายเลขหนึ่ง สมกับฉายาหมอลำหมายเลขหนึ่งครับพี่น้อง โชว์การแสดงทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นใจสู้แรงพี่น้อง ถือว่าสุดยอดแรงครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้ไปศึกษา วงประถมหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง เดี๋ยวมื้อต่อไปเราก็สิไปศึกษา หลายหลายวง บัดนี้เราจั่งสิมาเลือก จั่งสิมาบอกพี่บอกน้องว่าสิไปขึ้นวงใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เรากำลังศึกษาหลายวงครับพี่น้องครับ จั่งใดฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ฟุกแหน่เด้อพี่น้อง ฮักกันไว้ดีกว่าชังกันพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ช่องหมอลำมักจ่มด้วยนะครับผม สวัสดีครับ